กราบพี่วันชิตาวันชานนท์สวัสดีกัลยาณธรรมทุกๆท่าน วันนี้ดิฉันนุสริน พงษ์สิน มาขอโอกาสแบ่งปันธรรม ในหัวข้อเกิดสุบินนิมิต จากหนังสือพ่อแม่ครูอาจารย์ ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ โดยพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี เกิดสุบินนิมิต สุบินนิมิตนั้นเป็นเครื่องแสดงความมั่นใจว่ามีทางสำเร็จตามใจหวังอย่างแน่นอน ถ้าไม่ลดละความเพียรพยายามเสียเท่านั้น เมื่อท่านเริ่มปฏิบัติวิปัสสนาใหม่ๆในสำนักพระอาจารย์เสา กันตสีโรวัดเลียบ อุบลราชธานี ท่านบริกรรมภาวนาด้วยบทพุทโธ ประจำนิสัยที่ชอบกว่าบรรดาบทธรรมอื่นๆ ในชั้นเริ่มแรกยังไม่ปรากฏเป็นความสงบสุขมากเท่าที่ควร ทำให้มีความสงสัยในปฏิปทาว่าจะถูกหรือผิดประการใด แต่มิได้ลดละความเพียรพยายาม ในระยะต่อมาผลปรากฏว่าเป็นความสงบพอใจเย็นบ้าง ในคืนวันหนึ่งเกิดสุบินนิมิตว่าท่านออกเดินทางจากหมู่บ้านเข้าสู่ป่าใหญ่อันรกชัฏที่เต็มไปด้วยขวากหนาม จนจะหาที่ดั้นด้นผ่านไปแทบไม่ได้ ท่านพยายามซอกซอนไปตามป่านั้นจนพ้นไปได้ โดยปลอดภัย พอพ้นจากป่าไปถึงทุ่งกว้างจนสุดสายตา เดินตามทุ่งไปโดยลำดับไม่ลดละความพยายาม ขณะที่เดินตามทุ่งไปได้พบไม้ต้นหนึ่งชื่อต้นชาติ ซึ่งเขาตัดล้มเอง ขอนจมดินอยู่เป็นเวลานานปี เปลือกและกระพี้ผุพังไปบ้างแล้ว ไม้ต้นนั้นรู้สึกใหญ่โตมาก ท่านเองก็ปีนขึ้นและไต่ไปตามขอน ที่ล้มนอนอยู่นั้น พร้อมทั้งพิจารณาอยู่ภายใน และรู้ขึ้นมาว่าไม้นี้จะไม่มีการงอกขึ้นได้อีก ซึ่งเทียบกับชาติของท่าน ว่าจะไม่กำเริบให้เป็นภพชาติสืบต่อไปอีกแน่นอน คำว่าขอนชาติ ท่านพิจารณาเทียบกับชาติความเกิดของท่าน ที่เคยเป็นมา ที่ขอนชาติผุพังไปไม่กลับงอกขึ้นได้อีก เทียบกับชาติของท่านว่าจะมีทางสิ้นสุดในอัตภาพนี้แน่ ถ้าไม่ลดละความพยายามเสีย ทุ่งนี้เวิ้งว้างกว้างขวางเทียบกับความไม่มีสิ้นสุด แห่งวัฏฏะวนะของมวลสัตว์ ขณะที่กำลังยืนพิจารณาอยู่ ปรากฏว่ามีม้าสีขาวตัวหนึ่ง รูปร่างใหญ่และสูง เดินเข้ามาเทียบที่ขอนชาตินั้น ท่านนึกอยากจะขี่ม้าขึ้นมาในขณะนั้น เลยปีนขึ้นบนหลังม้า ตัวแปลกประหลาดนั้น ขณะนั้นปรากฏว่าม้าได้พาท่านวิ่งไปอย่างเต็มกำลังฝีเท้า ท่านเองก็มิได้นึกว่าจะไปเพื่อประโยชน์อะไร ณ ที่ใด แต่ม้าก็พาท่านวิ่งไปอย่างไม่ลดละฝีเท้า โดยไม่กำหนดทิศทางและสิ่งที่ตนพึงประสงค์ใดๆในขณะนั้น ระยะทางที่ม้านำพาวิ่งไปตามทุ่งอันกว้างขวางนั้น รู้สึกว่าไกลแสนไกลโดยไม่อาจจะคาดได้ ขณะที่ม้ากำลังวิ่งไปนั้น ได้แลเห็นตู้ใบหนึ่งในความรู้สึกว่าเป็นตู้พระไตรปิฎก ซึ่งวิจิตรด้วยเงินสีขาวงดงามมาก ม้าได้พาท่านตรงเข้าไปสู่ตู้นั้น โดยไม่ได้บังคับ พอถึงตู้พระไตรปิฎก ม้าก็หยุด ท่านก็รีบลงจากหลังม้าทันที ด้วยความหวังว่าจะเปิดดูตู้พระไตรปิฎกที่ตั้งอยู่เฉพาะหน้า ส่วนม้าก็ได้หายตัวไปในขณะนั้น โดยไม่ได้กำหนดว่าได้หายไปในทิศทางใด ท่านได้เดินตรงเข้าไปหาตู้พระไตรปิฎกที่ตั้งอยู่ที่สุดของทุ่งอันกว้างนั้น ซึ่งมองจากนั้นไปเห็นมีแต่ป่ารกชัฏ ที่เต็มไปด้วยขวากหนามต่างๆ ไม่มีช่องทางพอจะเดินต่อไปอีกได้ แต่มิทันจะเปิดตู้ดูพระไตรปิฎกว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง เลยรู้สึกตัวตื่นขึ้น สุบินนิมิตนั้นเป็นเครื่องแสดงว่าความมั่นใจ จะมีทางสำเร็จตามใจหวังอย่างแน่นอน ไม่เป็นอย่างอื่น ถ้าไม่ลดละความเพียรความพยายามเสียเท่านั้น จากนั้นท่านได้ตั้งหน้าประกอบความเพียรอย่างเข้มแข็ง มีบทพุทโธเป็นคำบริกรรมประจำใจในอิริยาบถต่างๆอย่างมั่นใจ ส่วนธรรมคือ ธุดงควัตรที่ท่านศึกษาเป็นประจำ ด้วยความรักสงวนอย่างยิ่งตลอดมา นับแต่เริ่มอุปสมบทจนถึงวันสุดท้าย ปลายแดนแห่งชีวิต ได้แก่ ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร ไม่รับคหปติจีวรที่เขาถวายด้วยมือหนึ่ง บิณฑบาตเป็นวัตรประจำวันไม่ลดละ เว้นเฉพาะวันที่ไม่ฉันเลยก็ไม่ไปหนึ่ง ไม่รับอาหารที่ตามส่งทีหลัง คือรับเฉพาะที่ได้มาในบาตรหนึ่ง ฉันมื้อเดียว คือฉันวันละหน ไม่มีอาหารว่างใดๆ ที่เป็นอามิสเข้ามาปะปนในวันนั้นๆหนึ่ง ฉันในบาตร คือมีภาชนะ ใบเดียวเป็นวัตรหนึ่ง อยู่ใน ป่าเป็นวัตร คือเที่ยวอยู่ตามร่มไม้บ้าง ในป่าธรรมดา ในภูเขาบ้าง หุบเขาบ้าง ในถ้ำ ในเงื้อมผาบ้างหนึ่ง ถือผ้าไตรจีวรเป็นวัตร คือมีผ้าสามผืนได้แก่ สังฆาติ จีวร สบง เว้นผ้าอาบน้ำฝนซึ่งจำเป็นต้องมีในสมัยนี้ หนึ่ง ธุดงค์นอกจากนี้ท่านก็สมาทานและปฏิบัติ เป็นบางสมัย ส่วนเจ็ดข้อนี้ท่านปฏิบัติเป็นประจำ จนกลายเป็นนิสัยซึ่งจะหาผู้เสมอได้ยากในสมัยปัจจุบัน ท่านมีนิสัยทำจริงในงานทุกชิ้น ทั้ง ก็จน ออกในการไม่ ไม่มีในการเลาะแหละ มีความหวังต่อแดนหลุดพ้นอย่างเต็มใจ ในอริยบทต่างๆ เต็มไปด้วยความภาคเพียรเพื่อทอดถอน กิเลสทางภายใน ไม่มีความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเข้ามาแอบแฝงได้ ทั้งๆที่มีกิเลสเหมือนสามัญชนทั่วๆไป เพราะท่านไม่ยอมปล่อยใจให้กิเลสย่ำยีได้ มีการต้านทานห้ำหั่นเป็นความเพียรอย่างไม่ลดละ ซึ่งผิดกับคนธรรมดาอยู่มาก ตามที่ท่านเล่าให้ฟังเป็นเวลาในเวลาบำเพ็ญ ในระยะต่อมาที่แน่ใจว่าจิตมีหลักฐานมั่นคง พอจะพิจารณาได้แล้ว ท่านจึงย้อนมาพิจารณาสุบินนิมิต จนได้ความโดยลำดับว่า การออกบวชปฏิบัติตนสมควรแก่ธรรม ก็เท่ากับการยกระดับจิตให้พ้นจากความผิด มีประเภทต่างๆ ซึ่งเปรียบเหมือนบ้านเรือนอันเป็นที่รวมแห่งสรรพทุกข์ และป่าอันรกชัฏทั้งหลาย อันเป็นที่ซุ่มซ่อนแห่งภัยทั้งปวง ให้ถึงที่เวิ้งว้าง ไม่มีจุดหมาย ซึ่งเมื่อเข้าถึงแล้ว เป็นคุณธรรมที่แสนสบาย หายกังวลโดยประการทั้งปวง ด้วยปฏิปทาข้อปฏิบัติที่เปรียบเหมือนม้า ด้วยองอาจเป็นพาหนะขับขี่ไปถึงที่อันเกษม และพาไปพบตู้พระไตรปิฎกอันวิจิตรสวยงาม แต่วาสนาไม่อำนวยสมบูรณ์ จึงเป็นเพียงได้เห็น แต่ไม่ได้เปิดตู้พระไตรปิฎกออกมาชม อย่างสมใจ เต็มภูมิแห่งจตุปฏิสัมภิทาญาณทั้งสี่ อันเป็นคุณธรรมยังผู้เข้าถึงให้เป็นผู้ฉลาดปราดเปรื่องเรื่องรือ ระบือทั่วไตรโลกธาตุ มีความฉลาดกว้าง กว้างขวางในอุบายวิธีประหนึ่งท้องฟ้ามหาสมุทร ไม่มีความคับแค้นจนมุมในการอบรมสั่งสอนหมู่ชน ทั้งเทวดาและมนุษย์ทุกชั้น แต่เพราะกรรมอันดีเยี่ยมไม่เพียงพอ บารมีไม่ให้โอกาสวาสนาไม่อำนวย จึงเป็นเพียงได้ชมตู้พระไตรปิฎก และตกออกมาเป็นผลให้ท่านได้รับเพียงชั้นปฏิสัมภิทานุศาสตร์ มีเชิงฉลาดในเทศนาวิธี อันเป็นบาทวิถีแก่หมู่ชน พอเป็นปากเป็นทางเท่านั้น ไม่ลึกซึ้งกว้างขวางเท่าที่ควร ทั้งนี้แม้ท่านจะพูดว่าการสั่งสอนของท่านพอเป็นปากเป็นทาง อันเป็นเชิงถ่อมตน ก็ตามแต่บรรดาผู้ที่ได้เห็นปฏิปทา คือข้อปฏิบัติที่ท่านพาดำเนินและธรรมะที่ท่านนำมาอบรมสั่งสอน แต่ละบทละบาท แต่ละครั้งละคราว ล้วนเป็นความซาบซึ้งใจไพเราะ เหลือจะพรรณนา และยากที่จะได้เห็น ได้ยินจากที่อื่นใด ในสมัยปัจจุบัน ซึ่งเป็นสมัยที่ต้องการคนดีอยู่มาก ธรรมที่นำมาแบ่งปันในวันนี้ มีผัดผิดพลาดประการใดกราบขอขมามาณโอกาสนี้ บุญในการแบ่งปันธรรมในครั้งนี้ขอน้อมถวายแด่เสด็จพ่อวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา ถวายแด่คุณพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คุณพระธรรม คุณพระยสงฆ์เจ้าทุกพระบาททุกพระองค์ แด่องค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์ แด่พ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ แด่พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาจังหวัดอุดรธานี แด่พี่วันชิตาวันชานนท์และกัลยาณธรรมทุกๆท่าน และบุญในการแบ่งปันธรรมในครั้งนี้ ขอจงเป็นเหตุเป็นใจ ให้กับข้าพเจ้าและครอบครัว บุตรหลาน กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกๆท่าน ได้มรรคผลนิพพาน ได้บรรลุทั้งทางโลกและทางธรรม นิพพานสุขัง นิพพานปัจจโยโหตุ สาธุ สาธุ สาธุ